อันนี้ อันนี้ พี่ปลูกจักเดือนเลยนี่
สี่คืน
สี่คืน
ครับ
อันนี้นะสี่คืนน่ะ
ครับ
โคตรต้นสูงตัวละนี่
ขันเดือนหนึงนี่จะได้เก็บเลย
ฮะ
ขันเดือนหนึ่งจะได้เก็บละ
เดือนหนึ่งสิได้เก็บ
นั่นเดือนหนึ่งพอดีนะ
โอ้อัน
ว่าท่านได้เก็บเลยนะ
อันป้านั่นน่ะ
ครับ ประมาณเดือน
ห้อยลุงมันมัน
สามมือสี่มือ
มันออกดีมันใหญ่ดินี่
ครับมันเกิดมันเกิดไข้ในอยู่ ตามธรรมดาเนี่ย การฝนตก
อืม
แห้งเนี่ยมันเพราะว่ามันเป็นดินทรายมันมันสิบ่ค่อยเกิด
บ่ค่อยเกิด
ครับมันเน่า
มันเน่า
ครับเม็ดมันเน่า
โอ้
คันเกินสามคืน สี่คืนไปแล้วคือเกิดยาก
อืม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  แล้วเคยปลูกดินทรายแบบนี้เคยปลูกหลายเทื่อแล้วมันบ่
ปลูกครับ
แล้ว มันเป็นอะไรมันเกิดมามัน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  หลายปานนี้บ่คือกักซากอยู่ซั่นเนาะ
มัน ขันมันอากาศร้อนๆฝนบ่
ฝนตก
ตก
อืม
มันจะเกิดดี
ครับ
เพราะว่าดินมันบ่แน่น
อันนี้อันนี้จักไร
ดินดินมันเปียก
อันนี้จักไรลุง
อันนี้สองไร่
สองไรโอ้ปลูกแตงสองไรเด้อของลุง ก็จะออกดีเห็นต้นมันนี่เนาะ ผมว่ามันออกทุกหลุมเลยนะ หลุมละสองละสามเนี่ย
ครับ
เบื้องต้นมันอุณทวนสมบูรณ์นี่ผมมันนี่เนี่ย ผมว่าอุณทวนสมบูรณ์เด้
นี่อันอันหมูสิมันออกทีหลังหมูเลยนี่
เออนี่มันยังออกเห็นเนาะเออ
ครับ แต่ว่ามันมันสิบ่ออกสม่ำเสมอเด้
บ่
ตัวใดมันห่างมันแท่งออกก่อน
อืม
มันสิออกก่อนครับ
ครับ
อันตัวใดเม็ดมันสมบูรณ์นะ
อืม อ๋อ
เม็ดอันดีแน่บ่ดีแน่มันสิออกน้ำข้นเขา
อืม
มันเถื่อมันก็เน่าไปเลย
อ๋อ อืม
ครับ
แต่อันนี้เบิ่ง เบิ่งเด้อพี่น้องแล้วรู้สึกว่ามันจะ <coughs> ออกทุกหลุมนะผมมองมาเห็นต้นขึ้นมานี่ สองสาม
ครับใครอยู่
ใครใครใคร ถือว่ามั่นใจ
ครับ
โอ้โอเคโอเคเดี๋ยว มันง่ายขึ้นเดี๋ยวจะให้น้องเขามาเบิ่งอีกเนาะผมว่ามันโอเคเลยนะ
มา
มาดูมันบ่
ประจำมาดู
อ๋อ
เดี๋ยวก็โทรหา
เอาแซ่แจ็คซี่ซี่โสมแดงนี่ เอ้ยลุงแซ่เท่าไหร่
เอา ตามตามธรรมดาก็ อันฟ้าหน่อยนี่
พาหน่อยทั้งในหรือบ่ทั้งนอก
ครับฟ้าหน่อยฟ้าหน่อย
อืม
ฟ้าหน่อยทั้งใน
แล้วผสมได้ไหนวิธีแซ่
ผมก็ผสมน้ำ
จักลิตร
แช่ คืนหนึ่ง
คืนหนึ่ง
สามสี่ชั่วโมงก็ได้
<coughs> โอ้สามสี่ชั่วโมงก็ได้
เพราะอันเพราะมันซึมเข้าในเม็ดมันนะ
อืมอืมแบบเอาคือจุ่มลงนี่มันบ่
ครับจุ่มลงเพราะมันเม็ดมันตึง
อืม อืม
เขาก็เอาออกไว้คืนหนึ่งก็เขาก็มาปลูก
อ๋อ
คืนหนึ่งมันอยู่แท่งหากออก
อืมครับ
น้อย พอดีพอดีแต่ว่า
อืม
คือเฝ้าเฝ้าปลูก เฝ้าเอาฝุ่นปก อาสันหากมันสิเหี่ยว
อ๋อ อืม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 
หากมันเหี่ยวแล้วต้นมันเกิดเป็นที่สมบูรณ์บางเทื่อมันสิเน่าอยู่ในหลุมมัน
ตอนตอนลุงแซ่นี่ห้างมันมันแตกดีป่ะที่ที่
แตกครับแตก
แตกดีเนาะ
ครับ
อ๋อ ครับครับครับ สุดยอดเนาะโสมแดงนี่เนาะ เพิ่งได้ยินนี่นี่ว่าแซ่จากลุงนี่นะใส่กระแตงอะนะ คนบางบางบางเจ้าส่วนมากเนาะที่ผมไปเจอมาหลายๆที่เขาฉีดเลย ถือว่า รักษาไอ้เมล็ดพันธุ์มันตั้งแต่ต้นเลยเนี่ยกันเชื้อราน้ำนี่เนี่ยเออบ่ธรรมดาเนี่ย
ครับ คันว่า คันว่าเฮาเฮาฉีดคือคือคือยาเนี่ยมันอมไปในเม็ดมัน
อืม
ครับ
ครับ
มันซึมเข้าไปในในเม็ด
อืม
ซึมคือว่า มันซึมเข้าไปแล้วเม็ดมันสิตึงขึ้น
อืม ลุงโทษทีเนี่ยลุงชื่อหยังผม
สิงครับ
สิงห์เนาะลุงสิงห์เนาะ ผมธนพลเด้อ
ครับ
เออเดี๋ยวจะเห็นหน้าเห็นตาผมอีกเนาะ โอเคโอเคเดี๋ยวถ้าเกิดมันน่ะเดี๋ยวผมจะให้น้องเขามาไอ้มาถ่ายอีกรอบหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นก็มาเดี๋ยวเพิ่นก็โทรมา
แล้วก็คุณสุดใจ เออนี่นี่เดี๋ยวผมจะมาตามงานอีกทีหนึ่งเนาะ
ครับ
ถือว่าอันนั้นค่อยออกดีออกดีโอเคโอเค
ฝนตกทั้งคืนทั้งวันยังเกิด
อ้าวสวัสดีครับลุงถือยังอยู่นี่
ครับผมสวัสดีโสมแดงครับผม
ใส่ดีบ่
ใจดีครับ
ครับครับครับ
ครับ